แก้เผ็ดพวกชอบเปิดเบี้ยสูง เทคนิคที่เหล่าเซียนๆใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณครับ นาทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าเบี้ยสูงหน้าเม็ดเนี่ยเป็นที่นิยมมากครับทั้งในหมู่นักแข่งแล้วก็การเล่นออนไลน์นะโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เปิดเบี้ยสูงหน้าเม็ดเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะครับโดยมากก็จะเปิดเบี้ยขึ้นมาก่อนทำโครงสร้างม้านะอันนี้ผมก็พยายามพิสูจให้ดูเป็น move order ตัวอย่างนะครับก็ลองดูนะฮะ ในลักษณะนี้นะครับแล้วคุณผู้ชมลองสังเกตให้ดีครับมันจะเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมคนเปิดเบี้ยสูงหน้าเม็ดเนี่ยส่วนใหญ่นะครับต้องเอาโคนขึ้นมาผูกก่อนนะพยายามทำไม่ให้เบี้ยตำแหน่งเนี้ยกับเม็ดเนี่ยสองตัวเนี้ยมันขาดนะครับแล้วถึงจะค่อยแทงนะแต่ต้องดูฝั่งตรงข้ามด้วยอย่างเงี้ยผมอ่ะขึ้นม้ามา2ตัวพร้อมรับมือละทีเนี้ยหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเขาแทงเบี้ยลงมาสังเกตเห็นไหมฮะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งพูดไปว่าทำไมถึงไม่ค่อยนิยมนะว่า2ตัวนี้ขาดมันจะเกิดอะไรขึ้นคือมันจะมีอยู่2ท่อนแยกนะ2ท่อนแยกหลักๆเลยนะครับที่เซียนจะเดินที่ AI จะเดินเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับ ท่อนแยกที่1เนี่ยก็คือเอาม้าเนี่ยมาจับทั้งเม็ดแล้วก็เบี้ย ท่อนแยกที่2ก็คือการแทงเบี้ยขึ้นไปให้กินฟรี อันนี้จะเป็นรูปแบบของ AI แต่อันแรกเนี่ยจะเป็นรูปแบบของคนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเล่นแบบปกติเช่นเอาม้าขึ้นมาฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาก็จะแทงเบี้ยมาผูกอันนี้ต้องแก้กันแบบหนังสือแบบตำรานะครับแต่ทีนี้เนี่ยฝ่ายตรงข้ามเขาเปิดโอกาสให้เราเข้าโจมตีมาดูที่ท่อนแยกที่1ครับม้าจับเบี้ยฮะ การเดินม้าจับเบี้ยนะครับจับเม็ดในลักษณะนี้เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่า ถ้าคุณไม่แก้ไขในส่วนของเม็ดและเบี้ยเนี่ยคุณจะโดนกินฟรีไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งทีนี้ครับโดยส่วนมากเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะครับก็จะมีถอยเม็ดลงไปเลยกับ เดินโคนขึ้นมาผูกในลักษณะนี้ถ้าเกิดเขาถอยเม็ดลงไปเลยนะอย่างนี้สมมุติถอยไปเลยนะเราก็อาจจะแทงเป็นเบี้ยสูงแล้วก็กันไม่ให้เขาเดินเม็ดกลับเข้ามาได้ ลองดูนะเช่นตำแหน่งนี้ เราก็แทงมาเลยถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาแทงไล่ม้าเราไม่ต้องกลัวครับเราถอยม้าลงมา เขาเอาเม็ดขึ้นมาผูกอันนี้เรายิ่งไม่ต้องกลัวเลยครับเราโยกม้าขึ้นมาคือเบี้ยตำแหน่งนี้เขาเป็นจุดอ่อนเขาอาจจะต้องกิน กินกินกินนะก็คือว่าเราได้ทางโคนในการเล่น center แล้วก็เบี้ยตำแหน่ง ด้านข้างกระดานของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นจุดอ่อนชัดเจนครับในอนาคตเนี่ยเราอาจจะซ้อนเรือแล้วเข้าโจมตีก็ได้ถ้าเกิดเบี้ยตำแหน่งนี้ตายตัวนี้มันก็จะตายตามนะฮะ โอเคครับมาดูกันต่อครับสมมุติว่าตำแหน่งเนี้ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเดินโคนมาผูกเนาะตาม step ที่ผมบอกเนี่ยวิธีการเดินต่อไปของเราก็จะเป็นการแทงเบี้ยเข้าไปใส่เม็ดในลักษณะนี้นะครับซึ่งการแทงเม็ดในลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นการเดินที่เราได้ทำฝ่ายตรงข้ามตลอดถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาใช้ขุนขึ้นมาอันนี้เสร็จเลยครับ เละเทะครับอย่างเงี้ยครับคนเดินแบบนี้เนี่ยจบไม่สวยนะครับโดยส่วนใหญ่เราก็จะกินหงายเข้าไปครับก็ต้องถามอ่ะกระซิบเบาๆเฮ้ยนายจะไปเดินอะไรต่อ นายจะเดินอะไรอ่ะเดินอะไรครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเดินโคนอ่ะเราก็เอาม้าโยกเข้าไปครับลุกคาดครับไหว้เบาๆครับพี่ครับผมขอเรือพี่นะครับเนี่ยฮะอันนี้คือสิ่งที่เราจะทำกับฝ่ายตรงข้ามนะครับแต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเลือกที่จะถอนเม็ด สมมุติฝ่ายตรงข้ามถอนเม็ดเนี่ยเราจะเดินยังไง2ไอเดียนะครับไอเดียแรกที่เราคุยกันเมื่อกี้ ยกม้าถอยลงมา เพราะเรารู้แล้วนี่ตำแหน่งม้าไม่ใช่ตำแหน่งม้ามันขึ้นตรงไหนครับขึ้นตรงกลางกระดานหรือไม่ก็ตรงข้างกระดานเหตุผลที่เราขึ้นข้างกระดานเพราะเราจะทำอะไรเอ่ยกินเบี้ย เนี่ยฮะอันนี้คือไอเดียแรกนะครับก็คือการถอยม้านะส่วนไอเดียที่2นะครับก็คืออย่างนี้ฮะกินเบี้ยตัดเข้าไปก่อนอันนี้ผมไม่ได้ fix นะหมากรุกมันไม่ได้บังคับนะครับไม่ได้ตายตัวผมพยายามถอดหลายๆท่อนแยกให้เพื่อนๆเนี่ยได้เลือกเอาไปเล่นง่ายๆนะอันนี้เรากินก่อนฝ่ายตรงข้ามก็กินใช่ไหมเราก็กินนะท่อนแยกเนี่ยถ้าฝ่ายตรงข้ามเอาม้ากินเนี่ย อันนี้ เราอาจจะเดินโคนขึ้นมาผูกม้าก็ได้นะครับตำแหน่งเนี้ยเราให้เขากินม้าไปเลยเพราะว่ามันก็เป็นการแลกกันแล้วตรงนี้มันเป็นแท่นโคนด้วยนะครับเราสามารถเอาโคนขึ้นมายืนกดดันเบี้ยในอนาคตได้อันนี้ก็น่าเล่นทีเดียว แต่ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาก็เดินปกตินะครับเขาใช้เบี้ยมาเนี่ยเราก็พยายามเอาโคนขึ้นมานะครับ อันนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่สมมุติฝ่ายตรงข้ามตบเรือมาแล้วก็แทงโคนให้กินฟรีไปเลยก็ได้ครับคือไอเดียของการที่เราเดินโคนตำแหน่งเนี้ยเพราะว่าเราอ่ะต้องการที่จะเดินโคนขึ้นไป ตำแหน่ง G5 อยู่แล้วสมมุติว่าฝ่ายตรงข้ามเขาไม่เดินเรือมาเขาไปเดินเบี้ยตำแหน่งนี้มาเราก็จะเดินโคนของเราไปอยู่ดีเพื่อที่จะสานต่อตำแหน่งขึ้นไปกดดันม้านั่นเองพอเรากดดันม้าได้เราก็จะกินเบี้ยตรงกลางได้ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาโยกเรือมาเราก็เดินโคนขึ้นมานะครับสมมุติ เขากินมาเราก็กินคืน เนี่ยก็เป็นการกินในลักษณะนี้ครับอันนี้เราก็ยังคงเป็นต่ออยู่นะเพราะว่าเบี้ยด้านข้างเนี่ยของฝ่ายตรงข้ามไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแล้วตรงกลางคือเห็นไหมเรายึดพื้นที่หมดเลยหมากรุกเนี่ยมันจะมี3สิ่งที่เกมให้เรามาเท่ากันนะ1เวลาอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเวลานะตัดออกไป2พื้นที่นะครับพื้นที่ทุกคนเท่ากันแต่ตัวเนี้ยเรายึดพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามได้ก็ถือว่าเราได้เปรียบพื้นที่3ก็คือตัวหมากเดี๋ยวถ้าเราได้กินตัวหมากฟรีอีกสักตัวหนึ่งเราจะได้เปรียบทั้ง ตำแหน่งหมากแล้วก็เวลานะก็ประมาณนี้มาดูท่อนแยกอีกท่อนแยกหนึ่งครับ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมพรูฟให้ดูนะในกรณีของการถอยเม็ดแล้วถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาบู๊นะฮะโดยการเอาเบี้ยกินเข้ามาท่อนแยกย่อยนี้เนี่ยคือถ้าฝ่ายตรงข้ามเอาเบี้ยกินเราก็แค่กินคืนนะครับตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเอาเม็ดกินหรือนะครับ เขาไปเดินตัวอื่นเอาเม็ดกินก่อนเนาะสมมุติเอาเม็ดกินเนี่ยเราก็กินแลกกันไปแลกกันไปนะครับเขายกม้าขึ้นมาแล้วก็ยกโคนมาก็ได้ครับอันนี้ก็อาจจะไล่ม้านะผมก็ถอยนะครับอันนี้ก็คือพรูฟเป็นไอเดียให้ดูเฉยๆว่าแนวทางต่อไปอ่ะมันจะเป็นยังไงนะก็คือแนวทางต่อไปอ่ะเราก็พยายามเอาโคนไต่ขึ้นมาเล่นแล้วก็ไปกดดันเบี้ยตำแหน่งนี้นะครับอันนี้ก็คือไอเดียการเล่นต่อไปนะก็พยายามแบบยึดทางเรือไว้ก็เล่นกันต่อไปอันนี้ก็คือแนวทางที่ต้องใช้ความคิดเห็นทั้งสองฝ่ายแต่ว่าฝ่ายสีแดงเนี่ยจะเดินง่ายกว่าทีนี้มาดูอีกช้อยหนึ่งสมมุติว่าฝ่ายสีขาวเนี่ยเขาถอนเม็ดนะครับก็เล่นแบบแนวทางเมื่อกี้เลยก็ได้ครับจะกินเบี้ยก่อนเขาเอาเบี้ยกินกินเสร็จใช่ไหมเขาเอาเบี้ยกินแล้วเอาโคนขึ้นมา footwork คล้ายๆกับท่อนแยกเมื่อกี้อ่ะก็สามารถทำได้นะก็คือ เดินได้ทั้งคู่นะครับหรือว่าเราจะ footwork ม้าลงมาตรงกลางกระดานแล้วก็ยกขึ้นมาตรงตำแหน่ง D5 ก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับอันนี้ก็จะเป็นท่อนแยกที่เวลาฝ่ายตรงข้ามเนี่ยครับ เขาโดนเราแทงเบี้ยสูงหน้าเม็ดคืนในลักษณะนี้โดยการเอาม้าไปจับ2ตัวนี้นะอันนี้ก็เป็นท่อนแยกที่สำคัญมากสำหรับเพื่อนๆที่เล่นหมากรุกม้าโยงขวาคือคุณควรต้องรู้จุดพวกนี้ครับแล้วมาดูกันครับว่าท่อนแยกที่2ที่ผมคุยกันเนี่ยเป็นท่อนแยกของ AI เดินยังไงไปดู ท่อนแยกของ AI เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับเราก็จะไม่เอาม้าเนี่ยไปจับ2ตัวนี้ละเราจะเดินอย่างนี้ครับเพราะว่ารูปเกมแบบมันชุลมุนกว่าคือเราเดินเบี้ยเข้าไปเลยให้กินฟรีฝ่ายตรงข้ามคุณต้อง action อะไรบางอย่างถ้าคุณถอยเม็ด ก็แน่นอนครับเดินคล้ายๆท่อนแยกเมื่อสักครู่นี้ที่เราสอนกันนะแต่สมมุติเนี่ยถ้าเขาถอยจริงๆเนี่ยจุดเนี้ยครับอย่าลืมนะท่อนแยกเมื่อกี้ที่เราสอนกันคือม้ายืนตำแหน่งนี้เราต้องเสียเวลาถอยกลับมาแต่ทีนี้ไม่ต้องเสียเวลาละ เรากินตัดไปเลยแล้วก็ยกม้าจับคือเบี้ยฟรีนะฮะอันนี้เราเป็นต่อโดยธรรมชาติแต่ทีนี้ครับถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาไม่เล่นกับเราง่ายๆแบบนั้นนะครับเขาใช้วิธีการแบบกินเบี้ยก่อนในลักษณะนี้ซึ่งผมเชื่อว่า90%หรือ99%เนี่ยแถวๆเนี่ยครับหลายคนน่าจะต้องเดินมาแบบนี้แน่พอหลายคนเดินมาแบบนี้สิ่งสำคัญนะครับไม่ใช่การเอาม้าเนี่ยไปจับกลางกระดานนะคุณต้องเอาม้าเนี่ยมาจับตำแหน่งนี้ครับนี่ฮะ ท่อนแยกเนี่ยจะคล้ายๆกับมนุษย์เดินแต่ AI เนี่ยมันจะรังสรรค์แต้มที่ ชุลมุนมากกว่าซึ่งไอ้แกปของความชุลมุนเนี่ยคุณสามารถหาประโยชน์จาก จุดนี้ได้มันอาจจะทำให้คุณเป็นต่อหรือมันอาจจะทำให้คุณเป็นรองเลยก็ได้นะแต่ถ้าคุณรู้แล้วคุณก็จะเป็นต่อนะคุณดูคลิปนี้จบบรรลุแน่นอนทีนี้ครับเรายกม้ามาจับ2ตัวเนี่ยถามว่าฝ่ายตรงข้ามจะทำยังไงถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเดินโคนมาผูก คุณไหม เหมือนอะไรเอ่ยเหมือนท่อนแยกแรกที่มนุษย์เดินถูกต้องไหมครับคล้ายๆกันไหม ผมว่ามันคล้ายกันนะ สมมุติแบบเขาแทงเบี้ยลงมา ไล่ม้าเราก็เอาม้าไปตัด2เลยนะครับ ท่อนแยกเมื่อกี้ด้วยก็เหมือนกันเมื่อกี้ลืมสอนไปนะสมมุติว่าเขายกมาไล่นะก็แค่ทำแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขากินนะครับอันนี้คือท่อนแยกเมื่อกี้เนี่ยตอนที่เราพูดกันถึงเรื่องมนุษย์เดินเนี่ยมันไม่มีท่อนแยกนี้นะครับพอท่อนแยกนี้เนี่ยเรา เดินเบี้ยเขากินก่อนแล้วเรายกม้าจับแล้วถ้าเขากินลูดมาเราจะทำยังไงต่อผมมีวิธีเดินครับง่ายๆก็เอาม้ากินเม็ดลุกเข้าไปครับกระซิบเบาๆไปฮะ ถ้าฝ่ายตรงข้ามเดินขุนมานะครับตำแหน่งนี้เราสามารถเดินได้หลายแบบมากนะครับก็คือมีม้าเนี่ยถอยลงมา จับเบี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นแต้มเท่ากันกับอีกม้าหนึ่งเนี่ยถอยลงมานะครับตำแหน่งนี้สมมุติเขากินเนี่ย เราก็จะเอาม้ากินคืนก็จะเท่ากับว่ารูปทรงเนี่ยจะกลายเป็น เม็ดสู้กับ2เบี้ยซึ่ง2เบี้ยตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น2เบี้ยที่มันห่างๆกันอยู่อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะว่าคุณชอบเดินแบบไหนแต่ผมเนี่ยชอบถอยมาตำแหน่งนี้นะครับ แต่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยที่ลองเอาไปเล่นดูเนี่ยครับที่ผมสอนไว้ในกลุ่มนะฮะ ก็มีถอยตำแหน่งนี้ก็มีอันนี้ก็เล่นได้ครับสมมุติว่าฝ่ายตรงข้ามเขาขึ้นโคนผูกเราก็แค่เอาเบี้ยกินถ้าฝ่ายตรงข้ามเขากินฟรี เราก็กินคืนเขาหลบเรือแล้วกินนะครับเห็นไหมรูปทรงมันเป็นไงชุลมุนไหมผมว่าชุลมุนดีนะ คือรูปทรงเท่ากันนะครับเรามีเม็ดฝ่ายตรงข้ามก็มีเม็ดเหมือนกัน แต่ทีนี้ครับมาดูอีกท่อนแยกหนึ่ง อีกนิดหนึ่งนะคือสมมุติเขาเดินโคนมาแล้วกินนะ เขาปักโคนมาแล้วกินกินไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก แล้วเราไปเดินอะไรดีสมมุติเราแบบ เดินเรือไหมสมมุติเดินเรือสมมุติเขาปักโคนมาแล้วก็ ต่อม้าอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับตำแหน่งมันพอดีนะอันนี้ผมแบบคิดสดๆนะ เนี่ยตำแหน่งมันพอดีจับตาลุกคาดพอดีสมมุติเขาเอาโคนกินแล้วก็ ลุกคาดเข้าไปนะก็อันนี้ก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามนะครับก็ขอให้มีความสุขสนุกกับโลกหมากรุกไทยใครใช้แล้วได้ผลยังไงเป็นต่อเป็นรองแพ้ยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคนคลิปนี้นะครับมีผู้สนับสนุนนะครับก็คือร้านเชสโกนะครับร้านจำหน่ายอุปกรณ์หมากกระดานมาตรฐานระดับแข่งขันนะฮะถ้าใครกำลังมองหาอุปกรณ์หมากกระดานอยู่นะไม่ว่าจะเป็น crossword A-mat หมากรุกไทยหมากล้อมหมากฮอสเนี่ยก็สามารถติดต่อร้านไปที่เว็บ chessgo.com ได้นะครับ
남아있는 너의 온기와 너만의 향기, 함께 있던 그 같은 공간도 난 지우고 있어. All I can do is try. 우리만의 시간 뒤돌려봐도.